หลายเดือนก่อนผมได้ทำคลิปตอบคำถาม และคลิปตอบคำถามในช่องเนี่ยไม่เคยมีคลิปไหนเลยที่จะเกิน 200,000 วิวมาก่อน ผมเลยท้าทายอำนาจมืดด้วยการบอกว่าถ้าคลิปนี้ถึง 300,000 วิวเนี่ยจะทำเกม Roblox เลยอะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางถึงแน่นอน 290,000 แล้วนะ อีก 2,000
อีก
850 อีก 140 31 วิว 300,000 แล้ว
3 3 แสน
เนื่องจากสัญญาต้องเป็นสัญญา ผมเลยเข้าไปสมัคร Roblox ทันที ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยเล่น Roblox มาก่อนเหมือนผม Roblox ก็คือเกมแพลตฟอร์มที่เราสามารถสร้างเกมไปฝากเอาไว้ และคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถโหลดไปเล่นได้แบบ cross platform ถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายก็คือ Roblox คือ Y8 แห่งยุคปัจจุบัน โดยในการเริ่มสร้างเกม Roblox เราจะต้องใช้ Roblox Studio ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนเครื่องมือและภาษาในการสร้างเกมก็นับว่าท้าทายแล้ว แต่นั่นยังไม่พอ เพราะเราจะทำให้มันท้าทายกว่าเดิมด้วยการสร้างเกมใน 5 วัน ในวันที่ 1 เราจะมารู้จักกับเครื่องมือใหม่กัน โดยการสร้างเกม Roblox เราต้องใช้ภาษา Lua แน่นอนว่าคนที่จบ com sci มาและเขียนได้ 10 กว่าภาษาอย่างผม การเรียนภาษาใหม่ก็เป็นเรื่องกล้วยๆ เพียงแค่เราศึกษา fundamental ของภาษา หารูปแบบการเรียนรู้ที่เราถนัดและฝึกฝน เออ นั่นแหละ ตกลงช่วยเขียนเกมแอคชั่นบน Roblox ที่มีภาพสมจริงได้ยัง ต้องขออภัยด้วย ผมเป็น language model จึงไม่สามารถทำได้ แต่ผมสามารถสอนคุณเขียน Lua ได้ โด แค่นี้ก็ทำไม่ได้ AI ที่เราสร้างยังเก่งกว่านี้อีก ใช่ไหมเพื่อน โอ้ คุณกลับมาแล้ว ช่วยด่าผมอีกสิครับ โอเค เจมี่ เริ่มสอนได้เลยครับจารย์ หลังจากศึกษาภาษา Lua จนหมดวัน เราก็เข้าสู่วันที่ 2 โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดของการสร้างเกมก็คือไอเดีย ซึ่งไอเดียเกมของเราก็คือเกม Action Survival ที่จะปล่อยศัตรูมาเป็น wave แต่ไอเดียแบบนี้มันไม่ท้าทาย เราเลยจะทำให้ตัวละครของเรานั้นร่ายเวทได้ แต่จะให้กดปุ่มร่ายเวทมันก็ง่ายเกินไป เราเลยจะให้ร่ายเวทด้วยการวาดภาพ และแน่นอนว่ามันจะเจ๋งได้ยังไง ถ้าไม่ใช้ Deep Learning เราจึงจะทำการ implement Deep Learning ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยภาษา Lua และด้วยความอัจฉริยะของผมที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญ AI ที่ถูกสถาปนาโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ทำให้เราสามารถสร้าง Deep Learning ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น Feed Forward Activate Function หรือ Back Propagate ก็เป็นเรื่องง่าย เจมี่ มั่นใจเปล่าว่าตรงนี้เขียนสูตรถูกอะแน่นอนครับ คุณสามารถดูที่สูตรต่อไปนี้ เอาเป็นว่าขอให้มันใช้ได้แล้วกัน ในวันที่ 3 เราจะมาสร้าง Data ให้กับ Deep Learning โดยเราจะใช้ Photoshop ในการวาดภาพ โดยภาพที่เราจะให้ User วาดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบ ซึ่งผมได้ทำการเลือกรูปแบบให้มันต่างกัน เพื่อให้โมเดลเนี่ยสามารถแยกแยะได้ง่ายไม่สับสน หลังจากวาดเสร็จแล้ว เราก็จะไปบอก Roblox ให้อ่านไฟล์ Roblox อ่านไฟล์ไม่ได้ เนื่องจากปัญหาด้านความปลอดภัย Roblox ไม่อนุญาตให้เราอ่านไฟล์บนเครื่องทำให้เราไม่สามารถเอา Data ไป train Deep Learning ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะ Data เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าขาดไปไอเดียทั้งหมดที่เราบอกมา มันจะต้อง หายไป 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 แต่นั่นมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะผมได้ทำการเขียน Python ในการอ่านไฟล์ และแปลงภาพเป็นตัวเลข และใช้ Python ในการสร้างภาษา Lua ที่เก็บข้อมูลไฟล์ภาพพวกนี้อีกที เพียงเท่านี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางทางพลังแห่ง Deep Learning ได้อีก ดูเหมือนว่าการ train Deep Learning จะหนักเกินไปสำหรับ Roblox Studio ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ที่ไอเดียของเรานั้นไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณเจมมี่ที่ช่วยสอน Deep Learning และเขียนโค้ดทั้งหมดให้ ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ถึงแม้ว่าน่าเสียดายที่ Deep Learning จะใช้ไม่ได้ แต่ทำไมไม่ลอง K nearest neighbor ล่ะครับ โอ้ยเรื่องนั้นเรารู้อยู่แล้วเพื่อน เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI เลยนะเว้ย อ่ะไหนลองสอนละเอาโค้ดมาดูสิ หลังจากที่เราเปลี่ยนอัลกอริทึม ตอนนี้เราก็สามารถตรวจสอบรูปภาพได้แล้ว ถัดมาเราก็จะสร้าง canvas ให้ player สามารถวาดภาพได้ ด้วยการลาก canvas ลงมา แล้วยืดให้พอเหมาะ และเมื่อ player วาดเสร็จ ระบบก็จะทำการ detect ภาพที่เป็นไปได้ ในวันที่ 4 เราจะทำให้เกมเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างละ โดยเราจะทำให้เกมเนี่ยเป็นรูปแบบของ top down และอย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกม Survival เราเลยจะเพิ่ม Enemy เข้าไป แต่ในช่วงนี้เราจะต้องคิดเยอะขึ้นมาหน่อย การสร้างโมเดลทำยังไง เอาโมเดลเข้ามายังไง แล้วแอนิเมชันต่างๆ อันนี้คืออะไรอะ ลาก วาง แล้วไงอะเฮียเฮียเฮียมันง่ายจังอะตอนนี้มี enemy แล้ว แต่มันจะเป็นเกม action survival ได้ยังไง ถ้าขาดปืน โดยในแถบด้านข้างก็มีของมากมายให้เลือก ตั้งแต่ดาบ ปืน จนถึง RPG ถึงแม้จะมีของให้ใช้ แต่ดูเหมือนสคริปต์ที่ติดมาด้วยเนี่ยจะไม่ work กับเกมของเรา ผมเลยต้องแก้สคริปต์ใหม่ โดยให้ยิงเป็นแนวตรงตามที่ตัวละครเนี่ยหันหน้าไป จากนั้นก็เพิ่มรูปแบบปืนเข้าไป เป็นปืนพกและปืนกล ซึ่งการสร้างปืนกลนี่ง่ายมาก เพียงแค่เราเอาปืนพกมา loop ให้มันยิงรัวๆ และเราก็จะได้ปืนสุดโหด ตอนนี้ player ของเราได้ buff เพิ่มแล้ว เพื่อความท้าทายเราต้องการ enemy ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้เราจะสร้าง enemy เพิ่มไม่ทันเวลาได้ยังไง ถ้าไม่ใช่แถบวิเศษทางด้านซ้ายมือ จากนั้นผมได้เรียก import enemy เข้ามาหลายๆประเภท และเราก็จะได้เกม Action Survival ดูจากแอนิเมชันมันเหมือน โอ้โหฝันร้ายเหรอเนี่ย วันสุดท้ายเป็นวันที่เราต้องมาเก็บรายละเอียดให้เสร็จ เริ่มที่การสร้าง particle effect เวลาที่ player ใช้เวทมนต์ โดย player เนี่ยจะสามารถใช้เวทได้ทั้งหมด 4 อย่างคือ slow ทำให้ enemy ทุกตัวเนี่ยเดินช้าลง ทำให้หันกลับไปโจมตีได้ง่าย speed up ทำให้ player วิ่งเร็วและหลบได้ง่าย healing ไว้เพิ่มเลือด double damage ทำให้กระสุนเนี่ยแรงขึ้น 2 เท่า เรียกได้ว่ายิงนัดเดียวตาย และอันสุดท้ายอันนี้จะต้องวาดเหมือนถ้วยนิดนึง ถ้วยที่เหมือนกับเกรนเน่กาโนล่าครับ รอบนี้เกรนเน่มาเป็น cup ที่ไม่ได้มาเป็นหลวม มี 2 รสชาติทั้ง cookie and cream ที่ได้ white choc แบบเต็มคำ และ chocolate chip cookie ที่หอมกลิ่นมอลต์กับได้ chocolate chip แบบจุกๆ พร้อมเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ กรอบกว่าเดิม อร่อยกว่าเดิม ราคาเพียง 20 บาท ถ้าซื้อครบ 300 บาท สามารถรวมบิลไปแลกของพรีเมียมที่เพจเกรนเน่ได้ หรือถ้าซื้อถึง 500 บาทจะได้ผ้าคลุมในอาร์มเลยนะเว้ย ไปหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขา จากนั้นเราจะทำให้ Enemy เกิดเป็น wave และได้เกม Action Survival ดูเหมือนว่าในขณะที่ Enemy บางตัวพยายามฆ่าผมแบบไม่ให้เกิด ก็มี Enemy อีกประเภทหนึ่งที่กำลังทำตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์และดูเหมือนจะโปรซะด้วย พอได้ Enemy เป็น wave เราก็จะทำให้ drop item ให้กับ player แบบสุ่ม โดยเริ่มมาเนี่ย player จะมีแค่ปืนพกเท่านั้น และจะค่อยๆเก็บของและกระสุนใหม่ได้จากการ drop ต่อมาเราจะทำการออกแบบเลเวลซึ่งค่อนข้างง่ายเลยเพราะว่าเราต้องการแค่ player เนี่ยอยู่ในพื้นที่ เราเลยจะครอบ player ไว้ในกล่อง แต่ปัญหาก็คือเราต้องการให้ enemy เนี่ยออกมาเรื่อยๆ ไอเดียเริ่มแรกก็คือทำให้กำแพงเนี่ยสามารถผ่านได้โดย enemy แต่ player เนี่ยผ่านไม่ได้ และด้วยความที่ผมเนี่ยเป็น Roblox Creator มือใหม่ เลยยังไม่เข้าใจระบบ Collision ของ Roblox Studio ดีนัก และเนื่องจากเวลาเราก็ใกล้จะหมดแล้ว ผมเลยเปลี่ยนเป็น solution ที่ง่ายกว่านั้น อย่างที่บอกว่าเราอยากให้ Enemy เข้ามาได้แต่ Player ออกไม่ได้ งั้นก็ drop Enemy มาจากข้างบนซะเลย แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง จีนี่ สุดท้ายก็มาตกแต่งเกมเพิ่มเช่น UI เมนู กระสุน ก็เป็นอันเสร็จ และตอนนี้ก็ถึงเวลาให้เราจะ publish เกม ซึ่งขั้นตอนการ publish เกมเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายมาก แค่เรากดไฟล์เลือก publish เสร็จ เราสามารถ publish เกมขึ้นได้ทั้ง iOS Android และ Console โดยที่ไม่ต้องโดนตรวจสอบเลย มันเลยทำให้ผมคิดว่าทำไมกูไม่ทำเกมโป และตอนนี้ทุกคนก็สามารถไปลองเล่นได้ใน Roblox หรือว่าจะเข้าไปในลิงก์ใต้ description ก็ได้ โดยตัวเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Wizard Gunner เวอร์ชัน0.01 และในวันนี้โดยสรุปนะครับ Roblox เนี่ยก็เป็นเกมแพลตฟอร์มที่ดีมากอีกอันหนึ่ง เกมทำได้ง่าย Document ดี User มีจำนวนมาก เรียกได้ว่า Ecosystem ของ Roblox เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆอ้อแล้วถ้าเกิดว่าใครหาเกมไม่เจอนะครับ ให้ search ชื่อ Techcast โถแทนนะครับ ถ้าถามผมว่าทำไมต้องตั้งชื่อ Techcast โถมันก็เพราะว่าหวัดดี ฉันชื่อ Techcast ไม่ ฉันต่างหาก Techcast ฉันก็ Techcast พวกเราคือกองกำลัง Techcast และกด sub
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกเราจะไป